ต้นนั้นเนี่ยของยิ้มน้ำเนี่ยสวยนะ
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะสวัสดีร้านไม้สวยงามคุณแหม่มนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะวันหยุด มีเวลาได้ลงคลิปโชคเก้าชั้นสวยๆแบ่งปันกันนะคะ เอ่อสวนรกนิดนึงค่ะหญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะหน้าฝนนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้อง ดูแลทำการถอน ให้มันสะอาดโล่งแล้วค่อยค่อย เอ่อยกตอนนี้ก็ยกแต่ต้นไม้ไปก่อนนะคะเพราะว่ามันรกมากๆเลยนะคะ มาดูกระถางแรกกันดีกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นไม้ในกระถางหกนิ้วนะคะหกนิ้ว จริงๆเขาเป็นเชื้อแดงนะคะมีเชื้อแดงอยู่นะคะสำหรับต้นนี้ด่างดีด่างสวยอยู่นะคะ ถือว่าเป็นไม้ม่วงเข้มนะคะม่วงเข้ม สวยงามอยู่นะคะ เอ่อ ความด่างความสวย ก็ได้ทุกใบนะคะได้ทุกใบสวยทุกใบต้นนี้หกนิ้วเอาไปหกร้อยรวมส่งนะคะหกร้อยบาทรวมส่งกระถางที่หนึ่งไม้ในกระถางหกนิ้วค่ะนะคะต่อไปค่ะ ต้นนี้จะเป็น มีเชื้อแดงเช่นกันนะคะแต่ว่าเป็นก้านยกนิดหนึ่งนะคะก้านยกแต่ ถ้าไปเปลี่ยนกระถางใหม่แล้วก็ไม่ได้อยู่ในใน ในเอ่อกระถางที่มันวางชิดๆกันมากเกินไปก้านก็จะไม่ได้ยกมากขนาดนี้นะคะคิดว่าน่าจะ น่าจะ ก้านจะสั้นกว่านี้ลงอยู่นะคะอันนี้ก็ ห้านิ้วค่ะ ห้านิ้วการยกนิดหนึ่งด่างดีด่างสวยนะคะกระถางที่สองเอาไปหกร้อยบาทค่ะ กระถางที่สองนะคะหกร้อยบาท สวยงามนะคะด่างดีด่างสวยราคาย่อมเยามากเลยนะคะแบ่งปันกันไปนะคะจริงๆไม้เชื้อแดงขนาดนี้นะคะราคาแค่นี้หายากนะคะต่อไปนะคะต้นที่สามค่ะต้นที่สาม ด่างดีด่างสวยย่อมเยา ต้นนี้หกนิ้วนะคะต้นนี้หกนิ้ว สี่ร้อยบาทรวมส่งนะคะ สี่ร้อยบาทรวมส่ง ไม้ในกระถางหกนิ้ว สวยๆนะคะแบ่งปันกันไปนะคะสี่ร้อยบาทรวมส่งค่ะต่อไปค่ะ ต้นนี้ก็ ต้นที่สี่นะคะต้นที่สี่ จะเป็น ลูกไม้แดงค่ะต้นที่สี่ลูกไม้แดงนะคะต้นนี้นะคะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วค่ะแปดนิ้ว ใบแหลมๆหน่อยหนึ่งเอ่อไม่ถึงกับว่าด่างจี๊ดจ๊าดมากแต่ว่าด่างซึมๆในเนื้อนะคะด่างซึมๆในเนื้อนะคะต้นนี้นะคะเอาไป เอ่อ เท่าไหร่ดี ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งก็แล้วกันนะคะแปดนิ้วค่ะห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สามนะคะวิดีโอรูปเพิ่มเติมได้นะคะรายละเอียดในคลิปอาจจะไม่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 เอ่อไม่ชัดเจนก็ขอรูปเพิ่มเติมกันมานะคะต่อไปกระถางที่ห้าค่ะกระถางที่ห้าสวยมากค่ะต้นนี้สวยมาก งามเลยนะคะสีสวยออกเป็นสีม่วงนะคะชมพูม่วงม่วงไปทางเข้มนะคะม่วงไปทาง ม่วงเข้มนะคะ ม่วงเข้ม ใบนี้ใบที่เป็นขาวๆพื้นขาวๆนี้จะได้ความเป็นสีชมพูม่วงแบบนี้นะคะ ไซส์ใหญ่อยู่นะแปดนิ้วค่ะแปดนิ้ว ด่างสวย เก็บได้นะคะเก็บได้เลยสำหรับต้นนี้สวยมากนะคะต้นนี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งนะคะ เอ่อกระถางที่ห้า แปดนิ้วค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่ง ค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูฝั่งทางนี้กันบ้างนะคะ โอ้โห ตายเลยต้นนี้ ม่วงแบบสุดๆจัดจ้านมากนะคะจัดจ้านมากสวยมากนะคะ ต้นนี้ใครได้ไปนี่คือคุ้ม สีไม่มี drop เลยสีแบบ แบบจึ้งมากค่ะ เอฟ ซี ขาสวยมากนะคะต้นนี้ เอ่อไม้ในกระถางแปดนิ้วค่ะแปดนิ้ว ทรงใบดีนะคะทรงใบถือว่าโอเคมากสีนี่สุดยอดมาก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ จัดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มเติมได้นะคะรูปภาพเพิ่มเติมได้ดูสีของเขาดูความม่วงของเขา สุดยอดมากนะคะ กระถางที่หกนะคะกระถางที่หก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะเอาต่อไปชมพูก็แล้วแดงก็แล้วม่วงจัดก็แล้วมาเป็นสีส้มบ้างไม้ส้มนะคะ แจ้งตำหนินะคะแจ้งตำหนินิดหนึ่งใบล่างมันจะมีตำหนินะคะใบมันจะแห้ง อันนี้เป็นไม้ส้มที่หายากเลยนะคะส้มส้มแท้เลยนะคะส้มจริงเลยนะคะสำหรับต้นนี้จะมีตำหนิสองใบล่างนะคะสองใบล่างแต่ว่าไม่ต้องซีเรียส ใบนี้มันมาแบบสวยมากนะคะว้าวมากเลยนะคะใบนี้ เดี๋ยวมันจะแซมไอ้ส่วนที่เป็นเหลืองๆเนี่ยมันจะเป็นแบบสีส้มนะคะสีส้ม ไม้ส้มหายากนะคะในสวนของเรามีไม่เยอะนะคะมีไม่เยอะ แต่ว่าปีนี้ เอ่อทำไว้หลายเอ่อได้หลายเม็ดอยู่นะคะหลายฝักอยู่แต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าลูกออกมามันจะเป็นแบบไหนกระถางที่เจ็ดนะคะอันนี้สิบนิ้วค่ะ ไม้ส้มสิบนิ้ว พันเท่าไหร่ พันห้าหรอแพงไปไหม
สี
นะคะสิบนิ้วต้นนี้ถ้าเลี้ยงในพลาสติกหลังคาพลาสติกที่มันไม่โดนฝนน่ะฝนมันไม่โดนใบมากๆมันจะไม่เสียหายแล้วสีจะขึ้นสวยมากส้มจะขึ้นสวยมากนะคะใบยอดมาเป็นความด่างสีส้มที่ถือว่าด่างเยอะนะคะกระจายเต็มใบเลย กระถางที่เจ็ดค่ะเอาไปเท่ากันกันแล้วกันนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่าๆกับไม้ม่วงก็แล้วกันนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทแต่ใหญ่กว่าเยอะมากสิบสองนิ้วแปดกับสิบสองอะค่ะต้นมันใหญ่กว่าเยอะมากอ๋อสิบนิ้วเออใช่สิบนิ้วนะคะต้นนี้ขออภัยค่ะกระถางสิบนิ้วแต่ว่าต้นมันใหญ่เกินสิบนิ้วอะ
สามสิบนิ้ว ใหญ่ ต้นใหญ่
ต้นมันเอาไปลงสิบห้านิ้วได้เลยอ้าวต้นที่หกนะคะ หนึ่งพันสามร้อย
เจ็ดเจ็ด
ต้นที่เจ็ดนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทไม้ส้ม ต่อไปนะคะต้นนี้ จริงๆมีเชื้อส้มไหมต้นนี้มีเชื้อส้ม
มันออก ม่วงแล้วก็ออกส้มมันมีน่าจะมีลูกเชื้อส้ม
มันมีเชื้อส้มต้นนี้แล้วก็ คือมันได้ความเป็นชมพูม่วงนะคะความเป็นชมพูม่วงพอแก่ไปอ่ะมันเป็นสีออกส้มๆนะคะสีส้มๆทรงใบ Black Dragon อันนี้ทรงใบดราก้อนนะคะ
ฟอร์มสวย
ฟอร์มดีฟอร์มสวยสิบสองนิ้วทีเดียวเฉียวต้นนี้เปลี่ยนกระถางให้แล้วเปลี่ยนมาเป็นไซส์สิบสองนิ้วให้แล้วค่ะ เอฟ ซี ขานะคะดูใบยอดของเขา ใบยอดของเขาโอ้โหมันด่างได้สวยเหลือเกินเหลือกันทุกใบอ่ะไม่มี drop นะคะสีก็ไม่ drop แล้วก็ความด่างก็ไม่ลดเลยนะคะด่างสวยทุกใบมากสิบสองนิ้วต้นนี้กระถางที่แปดเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะกระถางที่แปดค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ ต่อไป ไม้แดงบ้างนะคะไม้แดงบ้าง
กับพิมพ์
เป็นลูกทับทิมสยามนะคะต้นนี้ใคร เล่นโชคเก้าชั้นเก็บสายทับทิมเก็บได้เลยสำหรับต้นนี้นะคะ คาดว่าคนที่เล่นโชคเก้าชั้นทุกคนทุกบ้านมีทับทิมสยามกันแล้วนะคะแต่ต้นนี้ สวยสวยอีกต้นหนึ่งนะคะสวยมากมีเชื้อแดงด้วยสำหรับต้นนี้นะคะลูกไม้แดงไม้ในกระถางสิบนิ้วค่ะ สิบนิ้วสวยมากต้นนี้เอาไป หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะรวมส่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทกระถางที่เก้าค่ะสวยมากทับทิมสยามนะคะทับทิมสยามหนึ่งห้าเก้าศูนย์ นะคะสวยมากออกแดงมันมีไม้แดงเชื้อแดงอ่ะต่อไปต้นนี้ ส้ม ไม้ส้มแต่ว่า
แปดนิ้ว
มันด่างดีไหมก็พอไม่น่าเกลียดนะเนาะ ด่างได้ด่างได้สวยถือว่าไม่น่าเกลียดอะแปดนิ้วแต่เดี๋ยวเปิดไปเบาๆก็แล้วกันนะคะ
ทุกใบอยู่
ด่างทุกใบนะคะด่างทุกใบแล้วก็เป็นเชื้อส้ม เป็นไม้ส้มนะคะต้นนี้หกร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งกระถางที่สิบ ต้นที่สิบค่ะแปดนิ้วเชื้อส้มหกร้อยเก้าสิบบาทรวมส่ง มาดู Oasis Oasis สวยมากสำหรับไม้ Oasis นะคะเพราะว่าเป็นไม้ที่ทนนะคะทนแล้วก็แข็งแรงมากนะคะ ทนแล้วก็แข็งแรงมากต้นนี้กระถางสิบนิ้ว ใครยังไม่มีเก็บเก็บเลยสำหรับ Oasis Oasis จะด่างกระจายด่างสวยนะคะสีจัดจ้านนะคะแล้วก็เป็นใบที่หนาแข็งแรงทนต่อสภาพอากาศเมืองไทยได้ดีสุดๆสมกับเขาตั้งชื่อว่า Oasis นะคะ ไม่ค่อยมีตำหนิเลี้ยงง่ายนะคะเลี้ยงง่าย
ไม่มีตำหนิเลย
ไม่มีคืออยู่กลางก็ก็ก็แดดสแลนนะคะสแลน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีฝนมีอะไรโดนโดนแดดโดนฝนเต็มที่อ่ะ มันสวยมากสำหรับต้นนี้นะคะ Oasis สิบนิ้วนะคะต้นนี้ขอ สองพัน บาทรวมส่งก็แล้วกันนะคะสวยจึ้งมากนะคะ มันสวยมันสิบเอ็ดนิ้วมั้ง
ต้นที่สิบเอ็ด
ต้นที่สิบเอ็ดนะคะต้นที่สิบเอ็ดค่ะ สองพัน บาทรวมส่งลูก Oasis นะคะดูความด่าง เดี๋ยวจะ ไล่สีความด่างให้ในแต่ละใบ ไปอยู่เดียวๆไปอยู่ตรง ไปอยู่กับท่านที่ตั้งเดียวๆอ่ะนางจะสวยมากสำหรับ Oasis
โอ้แต่หน้าหนาวอ่ะสีขึ้นสวยเลย
หน้าหนาวนี่สีจะขึ้นแบบ
สี อันนี้สีมันออกเลย
มันสุดจริงนะคะ Oasis สีสุดจริงใครยังไม่มีจัดได้เลยนะคะสวยมาก สองพัน บาทกระถางที่สิบเอ็ดค่ะ ขอเป็นต้นนี้ต่อเลยนะคะเป็นไม้ม่วงนะคะเป็นไม้ม่วง ต้นนี้นะคะสวยมาก ต้นนี้สวยมากเลยนะคะ อดีตเคยเปิด สองพัน บาทแล้วทีนี้ลูกค้ารับอยู่นะแต่ว่า เออเป็นยังไงไม่รู้หลุดจองอ่ะต้น
ใบใหม่มาสวยขึ้นอย่างเยอะ
ต้นนี้เออ มีดอกให้แล้วนะคะดอกแรกมาแล้วดอกแรกมาแล้วเอาไปทำพันธุ์ได้เลยสำหรับต้นนี้นะคะสำหรับต้นนี้ เพราะว่าหลุดจองลูกค้าไม่โอนเดี๋ยวเอาไปในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่งก็แล้วกันไม้ในกระถางสิบนิ้วค่ะ ไม้ในกระถางสิบนิ้ว หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่งดูความด่างความสวยของเขา
ใบ ใบใหม่ด่างขึ้นแบบ
นี่ จริงๆมันย้อนแสงนะอยู่ตรงนั้นย้อนแสงโอ้พอมาอยู่ตรงนี้
ใช่อันนี้หันหน้าไปทางแสง
โอเอซิสตะกี้ถ้ามาแบบแสง ได้ตะกี้คงจะสวยกว่านี้เยอะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยดูรูปเพิ่มเติมก็แล้วกันนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่งสามค่อยดูรูปเพิ่มเติม
แสงตกดินมาสวย
สวยมากเลยต้นนี้นะคะเอาไปตั้งแม่นะคะไปตั้งแม่
ใบใหม่มายิ่ง ใบใหม่มายิ่งด่างออก
ใบใหม่มาด่างสวยสุดยอดมากนะคะต้นนี้ขอ
ด่างเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ห หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะคะ กระถางที่สิบสองค่ะ กระถางที่สิบสองนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นกันสิบห้าต้นก็พอนะคะขอสิบห้าต้น แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ในวัน ในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะคะวันนี้จัดไปสิบห้าต้นก็พอ โอ้โหทำไมมันสวยทุกต้นแท้ตรงนี้มุมนี้มันสวยมากนะคะมันได้ความสวยทุกต้นเลย อันนี้ ตายแล้วนะคะตำหนิมีไหม
อยู่กลางฝนยังไม่มีตำหนิเลยอะต้นนี้
ไม่มีตำหนินะคะขนาดว่าหน้าฝนแท้ๆด่างจัดด่างสวยขนาดนี้ใบหนานะคะ
ด่างจัดแต่ไม่มีตำหนิ ใบหนา ใบใบหนา
สวยมากสิบนิ้วค่ะสิบนิ้ว ดู ความด่างความสเตีย
ตำหนิจะเป็นรูนั่นแหละ
เฮอรูหนอนเจาะไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าใบมันไม่ไหม้ไม่เบิร์น
หนามากใบ
พื้นใบ
เห็นใสๆแต่ใบหนา
พื้นใบมันเป็นไม้สีนะคะแต่งแต้มด้วยสีเขียวนะคะพื้นใบไม้ <laughs> ขอทะขอโทษค่ะตกเขมรแล้วนะคะพื้นใบเป็นไม้สีนะคะไม้สีนี่ค่ะ นะคะแล้วก็แต่งแต้มด้วยไม้สีเขียวหายากนะคะแล้วก็พอแก่ไปมันจะออกประมาณแบบ
เป็นส้มส้มพาสเทล
เออฮะโอรสพาสเทลประมาณนี้นะคะดูค่ะ
แต่ก็ไม่จืดนะสี
ไม่จืดไม่จืดไม่ drop เลยนะคะไม่จืดไม่ drop เลยสีมันโอเคมากอีดูความม่วงของต้นนี้สิ มันเกินเหตุจริงนะใครไม่ไม่เอาก็คือแบบเสียดายมากเอามาต้นนี้ค่ะ
สาม
ต้นที่สิบสามค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะต้นที่สิบสามนะคะสิบนิ้ว หนึ่งพันแปดร้อย บาท ต้นที่สิบสี่ สี่สี่มาต้นที่สิบสี่นะคะ ทรงดีทรงสวยมาฝั่งนี้ดีกว่าแดดดีตะกี้มันย้อนแสงนะคะ มันย้อนแสงต้นนี้แปดนิ้วนะคะต้นที่สิบสี่ค่ะ
ใบใหม่มาโคตรสุดยอด
ใบใหม่มาคือสุดยอดมากแล้วก็กระดูกสวยนะคะเป็นลูก Black Beauty กระดูกสวยก้านดีก้านสวยนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะต้นที่สิบสี่ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปนะคะมาปิดกันที่ไม้แดงกันดีกว่า มันเกินไปนะคะแบ่งปัน มันสวยเกินไปนะคะบางทีไม่เหมาะกับ สวนที่แบบว่า <laughs> ไม่ค่อยได้ดูแล ขอให้เขาได้ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ที่เขาสมฐานะสมศักดิ์ศรีเขาก็แล้วกันสำหรับต้นนี้นะคะ เป็นไม้แดงนะคะเป็นไม้แดงลูกทับทิมสยามค่ะ ทับทิมสยามไม้แดงกระถางสิบนิ้วนะคะ สองห้า
สองห้ากำลังถูก ไม้แดงมันแพงมากกระโดดราคาโดด
ไม้แดงราคามันแบบว่า ราคามันโดดมันโดดไกลแล้วสำหรับไม้แดงนะคะ ก็ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะขอค่าส่งเก้าสิบ บาทก็แล้วกันมัน ยากนะที่จะทำไม้ให้ได้มันมันลักษณะแบบนี้และสวยแบบนี้นะคะ หมื่นต้นพันต้นก็ได้สวยๆแบบนี้ขอราคาแบบ มันมันไม่ได้แพงนะคะถ้าคนเล่นไม้จะรู้ว่า
ดูใบใหม่มา
ไซส์นี้นะคะไซส์นี้สีแบบนี้มันไม่ได้แพงนะคะจัดไปค่ะ
ดูใบใหม่มากระจายทั้งใบเลย
ดูใบใหม่ของเขากระจายสวยทั้งใบเลย สองพันห้าร้อยเก้าสิบ กระถางที่สิบห้าค่ะวันนี้สิบห้าต้นสวยๆพอประมาณนะคะอันนี้ของพี่วิรัตนะคะ เดี๋ยวรอให้ใบนี้เขา แข็งแรงกว่านี้นิดหนึ่งแล้วแหม่มจัดส่งไปให้เด้ออันนี้ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เร
ได้มากของไว้
<laughs> เจ้าของบอกว่าเสียดายมากจะเอาลูกจะเอาฝักจะเอาเม็ดไม่เป็นไรหรอกแค่นี้ก็ทำไม่ไหวแล้วจ้านะคะสิบห้า
จะเอาฝัก อยากจะเอาเม็ด ต้นนี้ดูต้นนี้หน่อยต้นใหญ่ก่อน
กระถางนะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำมายกต้นใหญ่ให้นะคะต้นใหญ่ๆอยากจะแบ่งปันเพราะใครจะเอาไปทำพันธุ์นะคะเพราะว่ามันเริ่มเยอะมันเริ่มไม่มีที่เก็บแล้วดูค่ะสวยมากเลยนะคะมันเริ่มเยอะแล้วนะคะ
เกสร
ดูนี่
เกสร
มันย้อนแสงก็เลยดูไม่ค่อยสวยย้อนแสง
เกสรอะไรต้นนั้นน่ะเกสรอะไร
อะไร
ที่ตัวเนี้ยลูกมันเกสรอันนั้นน่ะ
อ๋อลิปสติก
เกสรลิปสติกแต่แม่เขาเป็นใบใบกว้าง
ดูใบคะ แม่เขาเป็นบิวตี้
ใหญ่มาก
อย่างเงี้ย Black Beauty เกสรฝุ่นลิปสติกอ้าวผสมยังนี่มันมีฮะมีผสมได้แล้วเนอะ
สี มันเชื่อมยังไม่ออก
น้ำเชื่อมยังไม่ออกพรุ่งนี้แต่เราไม่มีฝุ่นนะทับทิมสยามล่ะมีไหม
อันนี้มันดอกแรก เต็มอยู่กิน
เออ
ขึ้นกำลังมีแบบฝุ่น
โอ้ยมันได้หลายสิ
แต่นี่มันดอกแรก
เพราะถ้าอย่างนั้นนะต้นนี้ Black Beauty เข้ากับลิปสติกเจอทับทิมสยามอีกนะ จึ้งเลยล่ะ นะคะ
ถ้ามันติดมันฝักแรกมันดอกแรกก็เปล่า
ถ้ามันติด <laughs> มันติดนะดูมันสมบูรณ์อยู่
อันนี้ไม้เม็ดนี่ไม่ใช่ไม้หน่อ
อ่าฮะโอเคอุ้ยสวยพอเปลี่ยนตะกร้าแล้วสวยเนาะ ตอนแรกอยู่ในกระถางยังดูไม่ค่อยเท่าไหร่
ดูสีมันมาเลย แต่ว่ามันมันไม่แอบมันออกเป็นน้ำตาลอืมมันผสมแดงแล้วมันกลายเป็นน้ำตาล
ไม่สีมันทึมทึม สีไม่ได้จัดจ้านมาก
มันไม่แดงไง
แต่ว่ามันเป็นด่างในเนื้อพวกด่างในเนื้อ
แต่ว่าพอแก่แล้วแต่ว่าพอแก่แล้วมันเป็นอย่างนี้
ด่างในเนื้อโลกออกมาสีดีนะ
มันไม่แดงไงมันออกเป็นน้ำตาลนำตาลส้ม
มันไม่แดง้หรอกแต่ว่ามันเป็นส้มมันเป็นไม้ส้ม ส้มโอรสประมาณนั้น
มันไม่ได้แดงเหมือนลิปสติก
มันเชื้อเยอะเกินผสมหลายโพดกันมันไม่รู้จะออกมาเป็นอะไรไงเดี๋ยวอันนี้ฝักนี้รอผสมกับ
เก็บไว้ก่อนยังไม่
ทับทิมสยาม
พอลูกมันก่อนใบมันใหญ่
มีมีมีเกสรทับทิมสยามเยอะอยู่
ที่กำลังออกดอก
แล้วฝนตกมาชะเกสรไปหมดอดเลยอ่ะโอเคนะคะดูทับทิมสยามต้นนี้ สวยขึ้นเยอะมากแล้วนี่ แยกได้แล้วหน่อแยกได้แล้วนะคะ
ต้นนั้นแยกไปสามสี่หนอแล้วนั่น
ไหน
ที่ต้นนั้นแหลมแยกเนี่ยต้นนั้นแยกกับต้นแยกกับต้นนี้ไป
ยอดอันนั้นยอดเป็นไม้ยอดเก็บไว้ทำพันธุ์บ้างเพราะตอนเราซื้อมาแพงมากสำหรับนั้น <laughs> เป็นต้นแรกๆที่เล่นนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปไม้สวยๆค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไม้สวยนั่นเลยไม้แจ่มๆนั่นเลย